สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ Fastbet Auto เหมือนเดิมเนาะครับเนาะอ่ะมาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นเกมอัน ลูมาม่านะครับผม <laughs> ก็มาที่ทุนที่เก้าร้อยหนึ่งหนึ่งเลยนะครับผมไปจัดกันไปเลยเนาะครับเนาะ ไปครับผม ยาวไปนะครับโลมาม่านะครับผมนะก็สวัสดีตอนเรียงด้วยนะครับผมนะตอนเย็นๆนะครับผมนะเปรียเป็นไทยนะครับผมนะตอนเย็นๆนะครับอืม ก็มีคนสงสัยนะครับว่าเราเล่นโลมาม่า เจ๊งไปหนึ่งรอบแล้วนะครับเราควรตามยังไงดีนะครับผมนะก็ การ ตามนะครับก็คือ พักไปก่อนนะครับผมนะเจ๊งวันนี้เราเจ๊งนะครับพรุ่งนี้เราค่อยมาตามนะครับผมนะถ้าเจ๊งอีกก็พักยาวนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมอย่าไปตามในวันเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะไปกันหมดนะครับผมนะ ถ้าไม่เข้าก็ต้องยอมนะครับ ก็สำหรับการเดินไล่บอกไล่เบ็ดไม่จำเป็นนะครับก็ เราเล่นให้ นั่นทุนเราก็พอนะครับกะว่าให้เราเดินได้หลายๆรอบนะครับผมนะ เรากะว่าเราเดินแบบ ยังไงอะครับคือเราเดินเกมแบบให้มันได้ไล่รอบให้มันได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เหมือนเราไล่รอบอะไรแล้วมันได้นะครับบางทีมันก็มาถึงก็เข้าช็อตใหญ่เลยนะครับนี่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 เข้าช็อตใหญ่ยังสีพี่น้องเอ้ยนี่ดาบทั้งงานี่เต็มเคียงเลยครับผมนะเอาเต็มเคียงครับผมสวยๆงามๆเนาะครับเนาะ โอเค big win แรกมาแล้วนะครับผมนะนี่เลิกได้แล้วนะครับพี่น้องเอ้ย เลิกได้แล้วครับผมเจอ big win ยังสีเลิกได้แล้ว <laughs> โลมาม่าสายป๊อตนะครับผมนะผู้ใดสิว่าจังไหนก็สนนะครับผมนะ ขอให้บวกก็พอนะครับผมอืม ก็ step เล่นมันก็บ่ยากดอกครับพี่น้องเอ้ยก็เล่นไปจังซี่แหละครับผมนั่นก็กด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 ไปนะครับผมบ่ต้องไป จำอีหยังบ่ต้องไปจำบวกไล่บวกไล่เบ็ดอีหยังสูตรเสือหยังบ่ต้องนะครับผมนะบ่จำเป็นนะครับ เล่นสล็อตซื่อๆมันสิยากมัน <laughs> อย่าไปเฮ็ดยากนะครับผมนะอย่าไปเฮ็ดให้มันยากนะครับผม นี่ไปกดสูตรกดนั่นกดดีโอ้ยไร้สาระนะครับผมนะข่อยเบิ่งแล้วนะครับโอ้ยไร้สาระอีหลีนะครับผมก็นี่ถ้ามันที่เขามันก็เขาของมันเองนะครับผมนะเออถ้ามันบ่เขาเฮ็ดจังไดก็บ่เขานะครับประมาณนี้เลยนะครับ มันเข้าแล้วมันแตกของมันเองนะครับ <coughs> มันอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะมันก็อยู่ที่ คนด้วยนะครับบางคนก็ วัดนะครับผมนะสายป๊อตนะครับก็เอาทุนมาซะ พันหนึ่งนะครับก็เล่นเบ็ดสิบห้าสามสิบ <laughs> ก็เดิน bet สิบห้าสามสิบยาวนะครับ อืม แต่คนแบบบางคนก็ใจใหญ่นะครับ มาถึงก็ใส่มาร้อยสองร้อยครับ ใส่ bet สามสิบไปเลยนะครับ ปั้งปั้งปั้งพันห้าเขาก็เปิดหนีอาลาดนะครับผมนะ อืม แค่นี้แหละครับ ก็มันเป็นเกมสำหรับคนทุนน้อยนะครับ เกมโลมาม่านะครับผมนะ เพราะมันแบบ ตาต่อตานะครับผมนะ คือมันแบบมันมี combo นะครับ เออ มันไม่เหมือนเกมที่แบบว่าเดินเข้าโบนัสอย่างแปะอุ้มไก่นะครับ ถ้าแปะอุ้มไก่เนี่ยต้องใช้ทุนนะครับผมนะ ถ้าจะเล่นนะครับ แล้วก็พวก อะไรอะ พวกเกมที่มันเข้าโบนัสนะครับ เออ มันต้องใช้ทุนนะครับ แต่ถ้ามันเป็น combo อะไรอย่างนี้ก็เล่นได้ครับผมทุนน้อยๆนะครับ ถ้าทุนหนาๆนะครับผมนะ ผมก็บอกให้ไปเล่นพวกเกมพวกที่มันเข้าโบนัสดีกว่านะครับ จะดีกว่าเนาะ นี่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 มันเป็น combo อย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ อืม <coughs> โอเค free spin สองเรามาแล้วนะครับผมนะ สวยๆงามๆไปเลยนะครับ โอ้ย เสียเกิดนะครับผมนะ <laughs> โอเค สี่ free spin แรกนะครับ <coughs> ก็เบิ้งข่อยแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับเจ้าของนะครับผมนะ ก็เบิ้งเอานะครับว่าเขาสิเล่นจังใดนะครับผมนะ ก็ต้องเบิ้งวางแผนก่อนมาเล่นนะครับ แล้วก็ทำใจก่อนมาเล่นนะครับผมนะ ก็คิดเอาไว้นะครับผมว่ามันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับผมนะ เออ บ่แม่นว่าคิดมาว่าสิเอาได้ได้ได้อย่างเดียว มันบ่แม่นครับผม มันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับผมนะ เสียแล้วก็ต้องหยุดเจ้าของให้เป็นนะครับ บ่แม่นว่าเสียแล้วก็ที่เอาคืน เสียแล้วก็ที่เอาคืนนะครับ เอาไปมาเล่นๆตามทุนเจ้าของได้บาท <laughs> เล่นไม่ได้เล่นแบบเอากำไรมาเล่นนะครับผมนะ โอเค ก็จบไปที่สี่ร้อยนะครับ เบ็ดหกสิบนะครับผมนะ จัดกันไปเรื่อยนะครับ ไป เจ็ดสิบห้าบาทที่นี่ นี่ผมก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ พอเข้า free spin ผมก็ขยับนะครับ บางทีนะครับ พอเจอช็อตใหญ่ๆผมก็ขยับอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเอาเข้าไปนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วหนึ่งพันนะครับ ก็ดูดผมขึ้นรัวๆนะครับ บาทที่นี้ <laughs> ก็ดูดข่อยคืนรัวๆนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ย ไม่ใช่ดูดข่อยคืนเบิดอีหลีเด้อนี่ ดูนี่ครับ โอ้ย นึกว่าโบนัสจะลงนะครับผมนะ เออโอ้ย <laughs> โอเค ตามด้วยโถขี้งามๆอีกหนึ่งทีนะครับผมนะ โถขี้สองโอ้ย ถ้าโถขี้สองอะเต็มลายเลยนะครับผมนะ โอเค หอย หอย เอาหอยมาครับพี่น้องเอ้ย เต็มเคียงครับผม มา free spin จะเข้าอีกไหมเอ่ย เอา free spin ได้เข่งประตูก็เต็มเคียงครับผม ไปพี่สวาย โอเค เข้า free spin อีกแล้วนะครับ ที่ bet เจ็ดสิบห้านะครับ มาดูกันว่า free spin เราจะแตกกระจุกกระจายขนาดไหนนะครับผมนะ มาดูกันเนาะ ว้าวครับผม เอออ้อเนาะไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ <laughs> โอเคไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะ ก็ผู้ใดมีทุนหลายๆนะครับก็ผมก็แนะนำไปเล่นพวกเกมพวกร้อยรอบนะครับผมนะ พวกที่ข่อยเฮ็ดไว้เบิ้งนั่นแหละครับผมเป็นเกมมันพวกร้อยรอบนะครับกดร้อยรอบนะครับ บางทีมันก็ฟุกแตกหลายนะครับผมนะบางทีมันก็โดนดูดหมดเลยนะครับผมก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสมันนะครับผมนะ <laughs> เขาบ่รู้นะครับผมนะเออ ข่อยก็บ่รู้ดอกนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ ว่า ดวงเรามันจะดีไหมนะครับก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จะเดินไปก็สุ่มเอาคือกันนี่แหละครับผมนะบ่มีสูตรหยังดอกนะครับ ไม่มีสูตรอะไรดอกนะครับผมนะอืม ตอนนี้ทุนเราเก้าร้อยก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมนะเออได้อีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ โอ้ยฮ้อนแฮงเด้ก็จังฝนที่ตกนี่บ้านข่อยครึ้มนะครับผมนะ สิเปิดพัดลมก็บ่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวไอ้อันนี้เขานะครับ นี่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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่หอยดอกนี่เต็มเคียงเลยครับพี่น้องเอ้ยว้ายเต็มเคียงครับผมหวานเจี๊ยบครับผมโอเค ตามด้วยสี่ free spin big win นะครับผมนะ bet ร้อยห้าสิบนะครับนะ big win bet ร้อยห้าสิบก็ สิบเท่านะครับผมนะก็พันห้านั่นนะครับผม อืมมามาได้อยู่ จบ free spin นี่ผมก็คงพอเลยนะครับผมนะพอมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผมนะ <coughs> มันต้องรู้หยุดหยุดนะครับถ้าไม่หยุดก็เบิดดักนะครับผมนะผมก็ทำให้ดูหลาย อี พี แล้วนะครับคือแตกเปิดมาประเด็นคือเปิดมาแล้วมันแตกเอาแตกเอานะครับ หลังๆมาเป็นของเขาหมดเลยนะครับผม <laughs> เขาดูดผมกลับคืนหมดเลยโอเคจบไปที่พันแปดเลยนะครับผมนะ ก็พอดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับก็ขอจบที่สามเป็นสี่เลยแล้วกันนะครับผมนะโลมาสายปัดนะครับผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาเล่นอีก ค่ายหนึ่งดีกว่าเนาะป้าป้าป้าแยกย้ายครับผม